นางช่อผกา จิตตเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัท ไอ.ซี.ซี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน ได้ร่วมกันมอบชุดชั้นในจำนวน 120 ตัว ให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดอุดรธานี นางช่อผกา จิตตเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญและเข้าใจถึงปัญหาของผู้ป่วยหลังการผ่าตัดเต้านม จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี และบริษัท ไอ.ซี.ซี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน จัดทำโครงการเสริมทรง เสริมความมั่นใจในวันนี้ขึ้น โดยหวังว่าจะช่วยให้ผู้ป่วยมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ลดปัญหาความวิตกกังวล และเสริมความมั่นใจในการออกสังคม พร้อมสามารถปฏิบัติงานหรือภารกิจประจำวันได้ โดยชุดชั้นในที่มอบในจำนวน 120 ตัวนี้ เป็นนวัตกรรมล่าสุดของวาโก้ที่ให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม